ความโชคดีเป็นเรื่องของโชคชะตา ที่มนุษย์เราเองก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ แต่ก็มีเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์บางอย่างที่ช่วยพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่า เรื่องราวของความโชคดีนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เพราะบางครั้งผู้คนก็บังเอิญได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆ ที่พวกเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าจะได้พบเจอมาก่อนเช่นกันค่ะ 1. ในปี 2009 ผู้รับเหมาชื่อว่าบ๊อบคิดได้เข้าไปซ่อมแซมบ้านให้กับเพื่อนของเขาชื่อว่าอแมนดา รีก และระหว่างที่กำลังทำการปรับปรุงห้องน้ำก็ได้พบหีบเหล็กที่มีเงินจำนวน 182,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 5 ล้านบาทอยู่ข้างในค่ะ 2. ร่องรอยแห่งความทรงจำของคุณทวดคนหนึ่ง ที่เป็นทหารผ่านศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กับเหรียญที่ท่านเก็บไว้อย่างดี เพื่อส่งต่อให้ลูกหลาน เพราะมันช่วยปกป้องเขาจากกระสุนปืน จนสามารถรอดชีวิตมาได้ค่ะ 3. เราทุกคนก็ต่างเคยเก็บก้อนหินที่มีสีสันและรูปร่างประหลาด แต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนได้พบกับโอปอที่หายาก และมีมูลค่ามากถึง 91 ล้านบาท ถึงแม้ว่าผู้ที่ค้นพบนั้นจะเก็บมันไว้เป็นเวลานาน ก็จะนำไปตรวจสอบก็ตามค่ะ 4. คนที่ซื้อกระเป๋าสตางค์มือสองมาใช้ แล้วพบว่าในกระเป๋านั้นมีเงินสดติดมาด้วย แม้เพียงเล็กน้อยก็น่ายินดีค่ะ 5. ชายคนหนึ่งได้รับเงินทอนมาจากร้านค้า แล้วพบว่ามันไม่ใช่เหรียญเงินที่เราใช้กันทั่วไป แต่เป็นเหรียญที่มีอายุเก่าแก่กว่า 105 ปีค่ะ 6. คนที่กดเครื่องดื่มน้ำอัดลมออกมาจากตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติ แต่แทนที่เขาจะเสียเงินแลกเครื่องดื่ม เขากลับได้กระป๋องที่มีเทปแปะอยู่ พร้อมเหรียญเงินแบบนี้ค่ะ 7. ชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งได้รับมรดกเป็นบ้านในนอร์มองดี เมื่อเขาเข้าไปสำรวจในบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งได้รับเป็นมรดกตกทอด ก็พบกล่องใบเล็กที่อัดแน่นไปด้วยเหรียญทอง ที่มีมูลค่าสูงถึง 3.7 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 116 ล้านบาทค่ะ 8. ภาพของชายหญิงคู่หนึ่งที่ซื้อเกมกระดานมือสองมาจากร้านขายของเก่า แต่เมื่อนำกลับมาเปิดดูที่บ้าน ก็พบว่าภายในมีแหวนเพชรที่มีมูลค่าสูงมากซ่อนอยู่ค่ะ 9. ชาวนาในประเทศออสเตรเลียบังเอิญพบก้อนทอง ระหว่างที่เขากำลังค้นหาสิ่งของมีค่าด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ และเมื่อขุดลึกลงไปก็พบว่าก้อนทองนี้มีน้ำหนักถึง 5.5 กิโลกรัม ซึ่งคิดเป็นมูลค่าเกือบ 10 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ 10. การเดินทางไปท่องเที่ยวที่ดังระดับโลกโดยไม่มีผู้คนวุ่นวายนั้น ก็ถือว่าโชคดีมากพอแล้ว แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ยังได้ภาพที่สวยแปลกตา เพราะหิมะครึ่งหนึ่งบนกำแพงเมืองจีน ฝั่งประเทศมองโกเลียนั้น ยังไม่ละลายอีกด้วย 11. บ้านเก่าในวินเบอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ถูกทิ้งร้างมานานถึง 20 ปี จนกระทั่งมีเด็กๆเข้าไปเล่นโซนในนั้น และได้พบกับเหรียญเก่าตกอยู่ใกล้กำแพง จึงได้บอกกับพ่อแม่ และพ่อแม่ก็มาทุบกำแพงเพื่อตรวจสอบ และก็ได้พบกับเหรียญที่มีมูลค่ามากถึง 8,500 ดอลลาร์ หรือ 258,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ 12. นักล่าสมบัติคนหนึ่งตรวจพบก้อนโลหะขนาดใหญ่ ริมชายหาดในออสเตรเลีย ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเศษซากรถยนต์หรืออะไรสักอย่าง แต่เมื่อขุดลงไปก็พบว่ามันเป็นก้อนทองคำขนาดใหญ่มาก และมีมูลค่าสูงถึง 300,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 9.4 ล้านบาทค่ะ